ทุเรียน หมอนทองปลูกแบบผสมผสานครับ ยกคู ยกโคก โคกสูง แต่ละปวก <coughs> ดู ยอดตั้ง ใบดีครับปลูกแบบพึ่งร่มมะละกอธรรมชาติ ดูระบบรากของมันขึ้นมาหากินแล้วครับเนี่ย ใบแตกยอดดี เนี่ย ก็มีมั่งครับพ่นสารเคมียาฆ่าหญ้ามี ยาบำรุง แล้วก็ปุ๋ยคอกแล้วก็ยูเรีย 0046 ครับ ใส่โคนต้น ก็ดูแต่ละต้นบางต้นก็ แตกยอดดีครับ บางต้นก็ อันนี้ต้นเก่า ต้นเก่าก็ ยอดเขียวเข้ม อันนี้เป็นต้นตำรับที่ยังไม่ได้ทำคู พอโตแล้วมาเริ่มทำคูสร้างมันเพราะ บริเวณนี้น้ำขังครับผม นะ เพิ่นได้ดูแนวทาง ต้นรากเดินดีก็มีครับเนี่ย ต้นรากไม่เดินก็มี อย่างเงี้ย ต้นจะตายก็มี ต้นไหนที่มันตายก็คือต้องแซมใหม่ครับซ่อมใหม่ ซ่อมใหม่อย่างเดียว รักษาไม่หาย ก็ดู ยอดพุ่งดี แนวทาง ยกคูสูงประมาณ60เซน เนี่ย แล้วปลูก บนโคกบวกนี่ครับ วางระบบน้ำ จะได้ร่มของมะละกอ ไปในตัว ส่วนต้นเก่า ที่ว่าจะตายก็เตรียมซ่อมครับเนี่ย เตรียมซ่อมต้นใหม่เข้าไปเลย เสริมไว้ ก็ ตอนปลูกก็คุมแสลมครับ1 เดือน หลังจาก ผ่าน1 เดือนไปพอหมดฝน พอฝนมาเราก็เริ่ม ค่อยๆขยับเอาออกทีละนิดให้มันปรับสภาพ แสงแดด ก็ดู บางต้นก็ไม่ใช่ว่าจะสมบูรณ์นะครับ ก็มีมั่ง ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกต้น บางต้นก็ตายก็มี อย่างต้นนั้นก็ตายก็ซ่อม นี่ ต้นไหนเตรียมตัวตาย อย่างเงี้ย เราก็เตรียมซ่อมเลย หามาซ่อมเลย เพื่อไม่ให้เสียเวลา ทางนี้ก็จะ ไม่งามเหมือนช่วงแรก ช่วงแรกก็จะออกงามดีครับผม เนี่ยแนวทาง ทุเรียนต้นไหนที่มันจะเดินรากมันจะเดินมันก็เดินครับ รากไหนมันไม่เดินมันก็จะตายก็มี ก็ให้เพื่อนได้ รับชมแนวทางการปลูก การดูแล อันนี้จะเป็นต้นเก่า ต้นเก่าก็ กว่าจะได้ขนาดนี้ก็ต้องดูแลกันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ ซ่อมไปเรื่อย ต้นไหนตายก็มีแต่ซ่อม ต้นนั้นก็ใกล้จะตายแล้วครับ เนี่ย ต้นนี้ก็ใกล้จะตายแล้วก็เตรียมซ่อมละ เนี่ย ก็มี เราก็จะดูแนวทางมันไป เนี่ยครับถ้าเพื่อนถูกใจก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม ผมจะมีคลิป พาเพื่อนปลูกทุเรียนแนวใหม่ให้ดู แล้วก็ ดูการเจริญเติบโตของมันทำยังไง ปลูกดูแลก็ เราต้องมีทุน เก็บมะละกอขายก่อนช่วงแรก เพื่อได้ค่าปุ๋ยค่ายาครับผม